ขภาพร่างกายแข็งแรงดีไหมแม่จ๋า
อืมแหมมันก็ไม่ค่อยดีหรอกคนจนมันก็ออดออดแอด
เฮ้ย
ทำไมบ้านช่องมัน
แอดลำบาก
รอรอรอ
รกอย่างกำลังหนูอย่างนี้ล่ะแม่
ก็บ้านมันคนจนนะพ่อกำนัน
โอ้โห แม่จนเลย
ก็จนนะสิ
ฉันมีวิธ
ให้พลอยให้พลอียดี
มันมีเหรอ
ที่จะเปลี่ยนความจนของแม่แม่อยากรู้ไหมเล่า
มันจะมีวิธีไหนล่ะพ่อ
อ้าว สักกรุ๊ปหนึ่งก็ได้แม่
เดี๋ยวค่อยคุยเอาของชอบไปก่อนกึบกึบให้หมด
โอ้ แม่ นะจะทำ
ต้องหมดแก้ว
มันรู้ใจมันไม่เหมือนลูกเราทั้งหมดแล้วนะลูก
ต้องหมดหมดเลย เอาให้หมดเลย
ขาวเลยแม่
กึบ อึบอย่าสั่นอย่าสั่นป๊าบป๊าบโอ้ยสั่นป๊าบ
แหมเมื่อคืนแกยังไม่สั่นขนาดนี้เลยนะเออ
เมื่อคืนกูกินอะไรกูยังไม่ได้กินอะไรเลย
แม่ แม่ครับ
ว่าไงลูกเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผมมีวิธีแก้จนให้แม่นะ
เอามันวิธี
แก้แก้มา
ตอนนี้แม่รู้ไหม
นะ
ว่ามีโชคมีวาสนามาเกยถึงหน้าบ้านแม่แล้ว
อ้าวว่าไป
ด้วยลูกสาวของแม่อีหนูลำแพนเนี่ยเป็นตัวนำโชคเลยนะ
ลำแพนนั่นเหรอพ่อ
ก็อีหนูลำแพน
แม่แม่แม่ ยังไงยัง
เป็นผู้หญิงลูกสาวของแม่คนเดียวที่สวยที่สุดแถวย่านบ้านนี้
ลูกคน ลูกคนเล็ก
และลูกชายฉันไอ้เวียด ก็ดันมาชอบอีหนูลำแพนเขาอีกนะอ้าว
พ่อเวียด
ใช่
มันจริงหรือเปล่า
ฉันรักลำแพน
อืม
หมายตาหมายใจไว้นานแล้ว อยากที่ลำแพนมาเป็นเมียฉันเลย นี่
อย่างที่คิดไว้เชียว
อีกกึบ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 จะได้
อืมมัน
เออ
คุยกัน
จะดีเหรอ
จะได้คุยกันลื่นๆหน่อย
อันนิดนึงนะอีกนิดนึงนะ
นี่เขาขอลำแพนแต่ข้าขอยายพลอยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ขอมากินเหล้าด้วยไงที่บ้าน
มา มึงเห็นมึงเอามาทำอะไร
หายแก่ปูนี้กูจะเอาไปเผาผีอะ
ตกลงว่าไงล่ะแม่จ๋าฮะ
กูอยากกินเหล้า
แกจะยกอีหนูลำ
เฉย
นะ
แพนให้กับฉันไหมล่ะ
ไม่ไม่เดี๋ยวจะจะได้ก็ไอ้นี่แล้วกูเริ่มเมาแล้วอยากมีผัวแล้ว โอ้โหพ่อไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ฮะ
ยังไงนะพ่อกำนันวังขอเองกับตัวเลยนี่แม่ไอ้พลอยเนี่ย ยกแล้วแผนให้ไปเลย
อ้า
แม่ยังไงล่ะแม่อี
ฮะเฮ้ย เอาแล้วครับ อีพวก
ฮะ ก็เออสิวะ
แม่แม่
แม่
เฮ้ยไม่อยู่เลยหายมาแล้วนู่น
ที่นี่มันแสบนะ
นี่
เอ็งนี่
มันมาแล้ว
มันเรื่องอะไร
ร้อย
ว่าเหตุไฉนแล้วแม่
แกจัดการลูกแกด้วยนะ
ไง จัดการจะจัดการ
ได้ยินจากปากของแก มันชักจะแย่ไปใหญ่
ไอ้วัด
แกเอาลูก มาแลกเราใครรู้เขาคงคิด ไม่รู้ถูก รู้ผิด
เอาถุงไป
ซ้ำยัง
ไม่ใช่
ไม่คิดแก้ไข
พูดมาก
แต่ที่เจ็บใจ ที่ สุด ไอ้พวก มนุษย์โง่เง่า
เฮ้ย
เฮ้ย ว่าใครวะเฮ้ย
วางแผ นอยากได้ ลูกเขา
มึงว่าเด็กจากคุณทศเหรอ
คงคิดว่าเหล้าแลกได้ แต่งตัวดี อุ้ย มีราคา แต่มึงทำเรื่องหน้าไม่อายทุย
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ
ถุยมันมีสกุลชาติ
นี่
มาถุย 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 มึงนี่หืม
อีพลอย มึงจะมากไปแล้วนะ
อีพวง อีพวงพ่อ
กูใช่อีพวง
เออ แกดูลูกแกด้วย
อีพออยู่นี่จะพอเอ้ย
มันชื่ออีพวง อีพวง
เออ ขอโทษ ขอโทษจะไม่ได้เล่นนานลืมเรื่อง
แหม
แกดูลูกแกด้วย
เดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ยังไงฮะ
แหม
แม่อีพลอย
โอ้
อุ้ย
ย
แกนี่มันไม่ได้เรื่องเลยนะแม่
อีเต็มหน้าเลยนะมึงนะอีพวง
ทำไม
มึงเนี่ยนะนรกจะกินกระบาลฮะนี่กูเป็นแม่มึงนะมึงมาเรียกกูอีกูอีแบบเนี้ย
หึ
โธ่น้อยน้อยน้อยเอาเถอะกูไม่เอาไปไหนหรอกกูยกให้มึงทั้งนั้นแหละพวกเนี้ยฮะสักวันหนึ่งนะเวลามึงมีลูกขึ้นมาลูกมึงเรียกเขามาอีพวงมาอีพวงนะมึงจะรู้สึก
โอ้ยแม่ นั่นน่ะมันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ว่าวันนี้แล้วก็ตอนนี้แกทำแบบนี้ได้ยังไงแม่
อุ้ย โอ้ย ทำไม
ดูสิเขาเอาเหล้ามาให้แค่ขวดเดียวแกกลับยกนางลำแพนให้เป็นเมียไอ้เวียดมันแม่ถามลำแพนมาสักคำหรือเปล่า ว่ามันรักมันชอบไอ้เวียดหรือเปล่าแม่
มึงอย่ามาว่ากูอย่างนี้นะอีบวง มึงจะมากไปแล้วนะ
ทำไม
มึงหาว่ากูเห็นแต่เหล้าเหรอฮะ
ก็ใช่อะสิ
แหมกูก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกกูเห็นว่าพ่อกำนันน่ะเขาร่ำเขารวยอะพ่อเวียเขาก็เป็นคนดี ถ้าเกิดว่าน้องสาวมึงลำแพนเนี่ยได้แต่งงานนะ ไปอยู่กินมาเนี่ย จะสบายกันทั้งชาติ
โอ้ย
มึงกับกูด้วยนะ
สบงสบายอะไรกันแม่ไม่ได้ถึงใจลำแพนบ้างหรือยังไงอีลำแพนอ่ะ มันไม่เอาคนอย่างไอ้เวียดไปทำพันหรอกโว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
พ่อ
ฮะ
ฮะ
อีพวง
ทำไม ทำไม
มึงอย่ามาพูดกับลูกกูแบบนี้นะ
มีอะไรให้อีวัง
มามา
โอ้โหย
แหม
วิ่งวับ
เรียกกูอีหวัง
พ่อ
เออ
แต่กูตบหลังแป๊บก็เลยเนี่ย
ตกสะอาดด้วย
เออ
นี่
ทำไม
อีพ่ออีอีพวง
อีพออยู่นี่จ้ะอีพออยู่
พ่ออีพวก เรียกพวกเรียก
อีพวง
ทำไม
โอ้ย
มึงจะมาว่าลูกชายกูอย่างนี้นะ กูจะบอกอะไรให้นะ
โอ้โหทำไม
ไอ้เวียดลูกชายกูเนี่ย ไม่ธรรมดานะ
เออ
ยังไง
เออ
ถ้ามึงพลาดไปแล้วเนี่ยแถวด่างคุณทศเขาจองตัวมันหมดละเว้ย
โอ้โหอ๋อ
อ่า
ใช่สิ
เฮ้ย กูจะบอกให้ ตั้งแต่โคราชนี่ ในตัวเมืองยันด่านขุนทดนะกูกินมาเรียบแล้ว
เออ
เออ
ดู มึงดูความเฮี้ยของลูกกู
เขาเป็นคนอะไรเนี่ย
ความอะไรดี
เออ
เป็นคนเดียวที่เที่ยวเกาหลีใช้บัตรรูด
นี่
เฮ้ย อ๋อ
อะไร
เอาบัตรกูไปลูกที่ลาวมาใช่ไหมเฮ้ย
แกจัดการลูกใครด้วย
เลวที่สุด
พวกมึงเนี่ยมันคบไม่ได้
นะ
แม่ แกจำเอาไว้เลยนะ ถ้าหากว่าแกอยากให้อีน้องแพรมาแต่งงานแล้วก็ แกนั่นแหละ แต่งกับไอ้เวียดแทนมันไปเลย
มามาอีพวงมึง
เฮ้ย โอ้โหย
นี่
ยปวด
ไปเลย
เจ๊พลอย
หัว
แกจะให้ลูกแก เป็นใหญ่กว่าแกไม่ได้แล้ว
ไม่มีทางลูกกูจะมาเป็นใหญ่กว่าแม่ได้ไง
ตกลงว่าไง
นี่ ไม่ต้องห่วงนะพ่อเอ้ย
ยกไหม
แม่ไอ้พลอยนะยกให้ก็คือยกให้ลูก
ฟังอย่างนี้
แม่แกพูดแล้วนะ
พูดแล้ว
แล้วลำแพนอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้ลำแพนนู่นไปลงแขกกันเกี่ยวข้าวนู่นน่ะกลางนาใกล้
อยู่ที่นาใช่ไหม
ในนานู่นน่ะลูก
พ่อ
เหรอ
เอ้ย
ฉันฝากถึงนี้ด้วย เดี๋ยวฉันไปหาลำ
เออ
ไปได้เลย
แพนก่อน
ไปลูกโชคดีนะลูกนะ
เออมึงมึงเก็บไอ้ว่าด้วย
โอ้น่าสนา
แม่พลอย
จ้าจ้า
เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องของเราดีกว่า
เออได
นี่
้
Black Label เต็มตู้เลยนะแม่นะ
โอ้
เอ้ย ไปแล้ว
มันได้กินจริงๆนะเนี่ยโอ้โหมัน
อ่า
เฮ้ย
ปากปาก
พ่อพี่เวียดเฮ้ยเห็นหน้าไอ้พวงแล้วอยากเก็บมันจังเลยอ่ะเฮ้ย ไอ้ไอ้วะไอ้ว่านไอ้ว่านเฮ้ย ยังไงของมึงเนี่ยขอให้มึงมามอมเหล้ายี่พลอยเนี่ยเสือกมามอมตัวเอง ไอ้นายตัวตีน ไป เอาเอาเอาเฮ้ย ไป ไปตรงนี้
เอาสำหรับ
ไปเก็บอีก
นายธนากรศรีพลน้อย